ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง YO Channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Jungle Delight จากค่าย PG Slot นะครับก็ไปลุยกันเลย ก็วันนี้ผมพกงบมาที่ 3,500 นะ ก็จะเบ็ดสักรอบละ 120 ไปเลย วัดสุดไปเลยเกมเนี้ยเกมโหด ถ้าเข้า scatter คือโหดมากเกมเนี้ยแล้วมันก็จะมีฟีเจอร์แบบสัญลักษณ์ปริศนานะรอดู โหดโหดมากจริงๆเกมเนี้ย bet สูงๆไปเลยแนะนำผมแนะนำให้ bet สูงๆไปเลยดีกว่า ใส่สุด เฮ้ย เฮีย scatter มาอย่างไว ไปดิ ลุยไปดิช็อตเนี้ย วู้ <laughs> Scatter เฮ้ยสับปะรดสับปะรดนี่แพงนะ กล้วยเชื่อมสวย นี่นะเกมนี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเลือกสุ่มผลไม้มาหนึ่งอันนะถ้ามันมีมันก็จะล็อกแล้วเราก็เพิ่มช่องล็อกอะ แบบล็อกไปเรื่อยๆอุ้ยสับปะรดยังไงช็อตนี้ลั่น วู้ มาแต่หัววัน <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากเล่นตามนะครับวันนี้ผมเล่นอยู่ที่เมกาเกม65นะครับก็ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากเข้ากลุ่ม Golden Time นะครับก็สามารถ กดเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปเหมือนกันนะครับเพื่อน ก็ เลยเลยช็อตนี้ยังไง เชี่ย 8,500 อุ้ยลั่นแอปเปิล มาดิ ก็มาดิ เกมอย่างโหด เชี่ยแป๊บเดียวเข้า bet 120งบ 3,500 ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะดูเอาโหดไม่โหดอะ ดูเอานะ ไม่อยากพูดเยอะ อุ้ย 1,200 โหดสัส เลิกเลยไหมล่ะ หยอก <laughs> ไปต่อ เกมดีขนาดนี้ก็ต้องไปต่อ ให้มันรู้ วันนี้ YO Channel เกมแล้วต้องโดนผมหมดอะ แค่นั้นแหละ ใส่สุดตลอดทุกเกม งบน้อยเลยเบ็ด120อะ มีใครกล้าปะล่ะ <laughs> วิ โอ้โห ถ้าเข้านี่หล่อเลยนะคำพูดกำลังได้เลย ยังไงกำไรยับยับเล่นได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย ยาวๆไป อย่างเงียบดิ เข้าแล้วก็เข้าอีกสิ แต่ปกติมาถึงเข้าเร็วมันจะชอบไม่จ่ายนะแต่รอบนี้นี่คือสุด สุดเลยอะ จ่ายยับเลยตั้งแต่ไม้แรก <laughs> เฮ้ยออกมาโยนหน่อยกระลอก ใช่ปะวะตัวกระลอกปะวะ <laughs> ผมไม่รู้มันเรียกว่าตัวอะไรอะตัวเนี้ย แต่มันจะมีช็อตที่มันแบบว่าจะมาโยนสัญลักษณ์ปริศนานะเพื่อนๆใครที่เคยเล่นก็น่าจะรู้นะ ไอตัวกระลอกข้างบนเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ย เฮ้ย อย่างเงียบดิ โอ้ เกมนี้มีให้ลุ้นแตกนอกก็คือมันมาโยนสัญลักษณ์ปริศนากับ แต่อุ๊ย อุ๊ยเข้าเหอะ เอาหน่อย เอาหน่อยครับทุกคน เข้าหน่อย โอ้ยังไง เลยไปแล้วโอเค ก็มันจะลุ้นได้แตกนอกตอนที่มันมาโยนสัญลักษณ์ปริศนากับเข้า free spin นะเกมเนี้ย สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดผมว่าน่าจะเป็นแตงโมนะไม่แตงโมก็สับปะรดเนี่ยเกมเนี้ย ก็คือลั่นเลยอะถ้ามาเต็มหน้าก็คือลั่นเลย แตงโมกับสับปะรด เท่านั้นที่ต้องการที่เหลือไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไงช็อตนี้ เข้าเหอะโอ้โห เสียดายอ่ะ อุ้ย ช็อตนี้ต้องมาแล้วมั้งมันต้องมาเลยแล้วมั้งทุกคน มันต้อง ไม่หยุด ทำไมมันไม่หยุด หยุดเถอะ ไปแล้ว หายตัว scatter หายตัว โอ้ยตกมา 9,000 แล้วจะทำแบบนี้ จะทำแบบนี้กับพี่ ขอร้องละ อย่าดูดคืนไปหมดนะ <laughs> มาไวไปไวไม่เอานะ อุ้ย เข้าได้แล้วมาอุ้ยสวยเข้า มาดิช็อตนี้ขอลั่น ลั่นลั่นหน่อยนะ เอาหน่อยนะ ตัวอะไร องุ่นโอ้โหมีแค่ตัวเดียวเอง อุ้ยสวยราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อะไรไม่รู้แต่มาเต็มเลย สวยอยู่มะเฟือง2ตัวเพิ่ม2สวย แต่มันช่องไม่ตรงกันนะมันขาดอะขาดนิดเดียว โอ้โหถ้าเป็นสับปะรดนะช็อตเนี่ยลั่น อู้ สับปะรด พูดปุ๊บมาปั๊บ ยังก็สั่งได้ 3,200 ยังไงอะ เกมนี้มันดีตรงนี้แหละของดีเลยเกมเนี้ย อุ้ย เชี่ย เต็มกราฟ ถ้าเป็นแตงโมหรือสับปะรดนะ ยังไงก็ลั่น อีก2หมุน ขอผลไม้ที่สวยๆอ่ะโอ้ยกล้วยได้อยู่ปะ กล้วยได้อยู่ปะ ยังไงอ่ะ อุ้ย 3,000 4,000 5,000 อู้ กล้วยโคตรเอา <laughs> กล้วยก็แพงอยู่บลูเบอร์รี่ 2,100 นะ เลิก <laughs> เลิกเลย เชี่ยแม่ง free spin โคตรโหดเลยเพื่อนๆเกมเนี้ย ตามไปเล่นกันได้นะเมกาเกม65ลิงก์ที่ใต้คลิปเลยนะ ก็ปัดเสร็จสักหน่อยนะ ก็วันนี้ผมก็คิดว่าผมพอดีกว่า พกมา 3,500 ได้ไป 20,000 ยิ้มแล้ว หลับฝันดีแล้ว ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ ไปก่อนนะครับผมก็เจอกันครับผม